จะมาสอนอัดกลีบกระโปรงนักเรียนกันนะคะ แล้วก็ขั้นตอนแรกเราอัดกลีบกับเทียนค่ะ ขั้นตอนแรกเราต้องจับกลีบกระโปรงก่อนค่ะ ให้ผู้ปกครองช่วยด้วยนะคะ เมื่อจับกลีบเสร็จแล้วใช้เทียนถูตรงที่กลีบค่ะ นี่คือวิธีการง่ายๆเลยนะคะ เราก็จะถูไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เมื่อถูไปเรียบร้อยแล้วเราใช้เตารีดรีดค่ะ อันนี้คือที่เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราจะมาดูกัน